กราบขอโอกาสองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระ พระเถรานุเถระผู้เป็นประธาน และพระภิกษุสามเณรทุกรูป ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ทุกญาติโยมทุกๆท่าน วันนี้สามเณร จะมาแสดงธรรม มาโปรดมาแนะนำ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสไว้ ในสมัยพุทธกาล ขอให้ทุกท่านทุกคน ตั้งใจเจริญสติเจริญภาวนานะ หลับตา ค่อยๆหายใจ พุทโธ ลมเข้าพุท ลมออกโธ อย่าไปคิดฟุ้งซ่าน ขันติปรมาตโปตีติขา ขันติคือความอดกลั้นเป็นเครื่องเผากิเลสอย่างดีลิอย่างดียิ่ง ขันติ คำว่าขันติ ขันติคืออะไร แปลว่าอะไร ขันติ แปลว่าความอดทน ความอดกลั้น จากกิเลส แล้วกิเลสมันคืออะไรล่ะ กิเลสมันก็คือความอยากได้ ความอยากมี เห็นคนนู้นคนนี้เขามีอย่างนู้นอย่างนี้ เราก็อยากได้แบบเขาบ้าง นั่นแหละเรียกว่ากิเลสนะ กิเลสอยู่ที่ไหน มันอยู่ที่ใจเรา มันไม่ได้อยู่ที่ไหนเลย มันอยู่ที่ใจเรา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก่อนที่ท่านจะตรัสรู้ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ท่านได้นั่งสมาธิ ใต้ต้นโพธิ์ บำเพ็ญทุกขกิริยา ท่านต้องมีขันติมากนะ ที่จะนั่งสมาธิ นั่งขัดสมาธิเพชร ปวดเมื่อย ท่านก็เอาขันติไประงับ ความปวดความเมื่อย มันก็อยู่นอกกายเรา แต่ในตอนนี้ เรากำลังพัฒนาจิตใจ ไม่ได้พัฒนากาย เรากำลังเจริญสติเจริญภาวนาอยู่นะ ร่างกายที่มันปวดที่มันเมื่อย เราก็อยากขยับใช่ไหม นั่นแหละมันคือกิเลส ถ้าเราลองปล่อยมัน อย่าไปสนใจมัน เดี๋ยวมันก็หายไปเอง ลองนั่งนิ่งๆ เอาสติไปจับอยู่ที่ลมหายใจ ไปจับอยู่ที่ท้อง เวลาหายใจเข้า ท้องมันพองขึ้น ใช่ไหม เวลาหายใจออก ท้องมันก็ยุบลง ใช่ไหม ถ้าเราไม่คิดฟุ้งซ่าน เอาขันติไประงับ เอาความอดทนไประงับกิเลสพวกนั้น ความฟุ้งซ่านเหล่านั้น มันก็จะหายไปเอง ถ้าเรามีความคิดฟุ้งซ่าน ตอนนั่งสมาธิ ตอนเจริญสติเจริญภาวนา เราก็นำขันตินั่นแหละ ไประงับมัน เราต้องรู้ตัวอยู่เสมอนะ ตอนนั่งสมาธินะและทุกๆครั้ง เราต้องเอาสติ จับอยู่ที่ลมหายใจ ทุกๆครั้ง ที่เรานั่งสมาธิอยู่ ถ้ามันเมื่อย ถ้ามันปวด ก็ลองทนดู เอาขันติระงับ กิเลสพวกนั้นไว้ เอาระงับมาร มารคือความปวดความเมื่อย เปรตอสุรกายก็คือความปวดความเมื่อย ระงับมันไว้ คิดไว้พุทโธพุทโธ อย่าไปสนใจมาร ยิ่งสนใจมันเท่าไหร่ มันก็ยิ่งแสดงฤทธิ์มากเท่านั้น เพราะฉะนั้น ทุกๆท่าน ทุกๆคน สามเณรเชื่อว่าทุกๆท่านทุกๆคนที่นั่งอยู่ณตอนนี้ อยู่ณที่นี้ อยู่ณศาลาแห่งนี้ ต้องมีขันติกันทุกๆคน ถ้าใครคนไหนไม่มีขันติ ก็ไม่สามารถมานั่งนิ่งๆ เจริญสติเจริญภาวนาได้หรอกนะ ก็เหมือนกัน ตอนที่สามเณรยังไม่ได้บวชนั่นน่ะ สามเณรก็เรียนหนังสือ ตอนสามเณรเรียน ถ้าสามเณรไม่มีขันติ มีความอดทน มีความอดกลั้น ต่อกิเลสทั้งหลาย สามเณรก็จะเรียนไม่รู้เรื่อง สอบไม่ได้ สอบตก ที่สามเณรเรียนมาได้ เพราะสามเณรมีขันตินะ ทุกๆคนก็เหมือนกัน ที่ทุกๆคนเรียนหนังสือ หรือทำงานได้ เพราะทุกๆคนมีขันตินะ ถ้าใครไม่มีขันติ ก็คงไม่สามารถมาอยู่มานั่งอยู่จุดๆนี้ได้หรอก เพราะฉะนั้นขันติน่ะสำคัญมากนะ กิเลสมันมาเรื่อยๆ มันมาเรื่อยๆ มันไม่มีวันหยุดหรอก มันมาทุกครั้ง ทุกครั้ง ทุกคราว แต่เราก็ต้องระงับมันให้ได้ ตอนนี้ ณ บัดนี้ เรากำลังเจริญสติเจริญภาวนาอยู่ มันก็เหมือนเรากำลังเจริญขันติอยู่นั่นเอง ตอนแรกๆที่สามเณรนั่งสมาธินั้นๆ สามเณรก็มีกิเลสมีความง่วง อยากนอน ง่วงนอนทุกครั้งทุกครั้งที่นั่งสมาธิ ตอนสามเณรง่วง สามเณรก็จะภาวนาว่า ง่วงหนอ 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 ทิ้งพุทโธไปก่อน มาเจริญสติว่า ง่วงหนอ ง่วงหนอ เจริญไปเรื่อยๆ นั่งหลังตรงๆ ถ้าเจริญไปเรื่อยๆแล้ว มันยังไม่หายจากความง่วง ก็ลืมตาเสีย ลืมตาสักแป๊บหนึ่ง ลืมตาให้มันคลายจากความง่วง เพราะฉะนั้น ทุกๆครั้ง ทุกๆครั้ง ที่เรานั่งสมาธิ เขาถึงให้เจริญพุทโธไง ให้เรามีสติอยู่กับตัว ไม่ให้เราไปคิดนู่นคิดนี่ ให้คิดแต่ว่าพุทโธ พุทโธ ลมหายใจเข้าหายใจออก เพื่อสติจะได้ไม่ฟุ้งซ่าน อีกทั้ง สามเณร ทุกๆท่านทุกๆคน ก็คงยังไม่รู้จัก สามเณร สามเณรชื่อสามเณรปัณณวัฒน์นะ ก็บวชเมื่อวันที่สองเมษา บวชพร้อมกับพระพี่ชาย แล้วก็สามเณรพี่ชาย พระอุปัชฌาย์ ก็คือ พระอาจารย์เอกราช เขมาณโท สามเณร อายุ สิบสองแล้วนะ ก็ อายุยังน้อยๆอยู่เลย สามเณร บางครั้งบางครั้ง ก็ไม่มีสติบ้าง มีสติบ้าง เป็นบางครั้งบางคราว แต่ครั้งไหนที่สามเณรไม่มีสตินั้น สามเณรจะคิด ถ้าเราฟุ้งซ่านอยู่ สามเณรฟุ้งซ่านอยู่เนี่ย สามเณรจะคิดพุทโธแทรกมา หยุดความคิดพวกนั้นทันที ไม่ต้องไปคิดมันต่อ ไม่ต้องไปคิดมันให้จบ ปล่อยมัน หยุด แล้วก็ไปเจริญสติพุทโธต่อ เพราะฉะนั้น ขันติมีความสำคัญมากนะ ขันติความอดทนความอดกลั้นเนี่ยสำคัญจริงๆ ถ้าเราไม่มี ก็นั่นแหละ เราก็จะไม่มี ความอดทนอดกลั้น ทำอะไรก็ไม่สำเร็จ ทำอะไร มันก็ไม่มีสติ วันนี้ สามเณร ก็ได้แสดงธรรม แสดง แนะนำคำสั่งสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จบลงแล้ว